พี่นวรพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในภาคใต้ เจ้าของโรงหีบน้ำมันปาล์มรวมไปถึงยางถึงอะไรเนี่ยโอ้โหมันสนิทชิดเชื้อเป็นนายทุนให้พรรคด้วยเป็นอะไรด้วยเนี่ย <laughs> มันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นว่าคนที่ลงคะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์อ่ะเขาเจอแบบนี้ซ้ำซากเมื่อกี้ผมถึงพยายามพี่ยังไม่ต้องตอบเดี๋ยวพี่ต้องตอบตรงนี้แหละเพราะมันเกิดอย่างนี้มาตลอด
เอ่ยชื่อต้องตอบ
แล้วพาดพิงตรงๆเลยแล้วพูดแทนชาวใต้ทั้งหมดด้วยว่ามันเกิดอย่างนี้มาตลอดชั่วนาตาปีมันควรจะแก้ไขควรจะทำอะไรได้แล้วเรื่องปาล์มนี่คลาสสิกมากครับ ปาล์มเนี่ยน้ำผลิตออกมาเนี่ยหลักคือผลิตเป็นน้ำมันปาล์มใช้2อย่างคือบริโภคกับไปใช้เป็นไบโอดีเซลซึ่งจริงๆอ่ะมันขาดทุนด้วยนะไบโอดีเซลเนี่ยจะ 5% 10% ก็แล้วแต่แต่ที่คลาสสิกคืออะไรครับคือ demand supply ของปาล์มเนี่ยมันเป็นศูนย์พอดีไม่ต้องส่งออกไม่ต้องนำเข้ามันเป็นศูนย์พอดีแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชาวภาคใต้แล้วก็เกิดอย่างนี้มาตลอดคืออะไรรู้ไหมครับพอถึงฤดูที่ผลผลิตปาล์มออกมาเนี่ยโรงหีบก็จะบอกว่าเต็มแล้ว capacity ไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารับซื้อไม่ได้แต่พอถึงเวลาก็อ้อมมาบอกว่าแล้วถ้าลดลงมาเหลือ5บาทล่ะเหลือ4บาท50ล่ะถ้าอย่างนั้นรับซื้อได้พอเป็นแบบนี้กลายเป็นว่าชาวบ้านซึ่งควรจะได้กำไรโดนกดราคาครับพอกดราคาเสร็จไม่เท่าไหร่นะเอามาเสร็จปุ๊บก็เอาไปเก็บได้ตกลงก็มีที่เก็บละพอเก็บเสร็จปั๊บพอถึงเวลาที่จะไปขายพอหมดฤดูปาล์มมันขาดตลาด พอขาดตลาดกลายเป็นว่าลงหีบเอาออกมาขายไปส่งออกอ้อมขายที่ไหนก็ไม่รู้เกินราคาควบคุมแล้วพอประกาศออกไปคนก็ไปกักตุนน้ำมันพอกักตุนน้ำมันปาล์มก็เฮ้ยเดี๋ยวมันจะขาดตลาดเดี๋ยวมันจะแพงเก็บ2เท่า3เท่ากลายว่าต้องไปซื้อราคาแพงแล้วมันเกิดแบบนี้ตลอดสรุปว่าไงครับชาวบ้านขายไม่ได้ราคาลงหีบได้กำไรมหาศาลจากการที่โกงราคาแล้วก็ทำให้ขาดตลาด